แล้วเซลล์อีทแนะนำอย่างนี้เคล็ดลับนิดเดียวค่ะ เพื่อให้ไฟแนนซ์คุณผ่านง่ายนะคะหนึ่งถ้าคุณยังไม่มีเครดิต แล้วก็คิดว่าไม่อยากมีเครดิตก็ไม่ต้องไปสร้างหนี้อ่าถ้าไม่มีเครดิตไม่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วก็ไม่ต้องไปหาสร้างหนี้ไม่ต้องไปพยายามสร้างเครดิต อันนี้เป็นการ save ตัวเองขั้นที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมุติคุณมีสินเชื่ออยู่ ตอนนี้คุณมีประวัติผ่อนสินเชื่ออยู่ เซลล์อีทแนะนำให้รักษาเครดิตของตัวเองไว้ให้ดีๆนะคะ รักษาเครดิตยังไงก็คือเราจะมีค่างวดกรณีลูกค้ามีสินเชื่อนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเครดิต บัตรเครดิต มอไซค์รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณพยายามรักษาเครดิตของตัวเอง โดยส่งให้ตรงเวลา ไม่ช้าไม่ late ใช้ได้ เซลล์อีทขอตรงนี้อย่างเดียวค่ะ อย่าช้าอย่า late late ปกติแล้วไฟแนนซ์เขาจะ late ให้เราไม่เกิน สามถึงห้า วันจะไม่มีค่าปรับแล้วก็จะไม่ขึ้นเครดิตนะคะ พยายามรักษาตรงนี้ พยายามส่งให้ตรง ส่งก่อนได้ส่งก่อนไปเลยนะคะ เพื่อรักษาเครดิตเรานะ แต่ถ้ามันมีช้ามี late ขอร้องอย่าข้ามเดือน <laughs> ถ้ามันช้ามัน late จริงๆนะคะ ขอร้องว่าอย่าข้ามเดือน แล้วก็บอกเซลล์ตรงๆ แจ้งเซลล์อีทตรงๆ เซลล์อีทมีวิธีแก้ไขนะคะ ก็ช่วยๆกันไปเนาะอ่านะคะ